แพทย์และเภสัชกรแนะนำเมื่อผู้หญิงเข้าสู่เลข 4 นะคะ สิ่งนี้คือสิ่งที่ขาดไม่ได้ค่ะ คนส่วนใหญ่นะคะ เข้าใจว่าอาการของวัยหมดประจำเดือนเนี่ยมันจะมาหลังจากที่เมนหมด แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยค่ะ มันจะมาตอนที่ฮอร์โมนของเราเริ่มลดลงค่ะ หลายคนเนี่ย30 ปลายๆก็เริ่มมีอาการแล้วนะคะ ตั้งแต่อาการร้อนวูบวาบ เหงื่อออกกลางคืน นอนไม่หลับ ชาปลายมือปลายเท้า ปวดตามข้อ เวียนหัวบ้านหมุน หดหู่ซึมเศร้า เหนื่อยล้าอ่อนเพลีย คันยิบยิบยิบตามตัว แห้งแสบคันบริเวณน้องสาวกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ และรวมถึงภาวะกระดูกพรุนค่ะพรพัฒน์จะมาแนะนำวิตามินหรือว่าอาหารเสริมที่ช่วยลดอาการเหล่านี้ค่ะ ตัวแรกนะคะคือวิตามิน B12 ดีต่อกระดูก ฟัน บำรุงประสาท เสริมสร้างเม็ดเลือดแดง พอเราอายุมากขึ้นค่ะ การดูดซึมวิตามิน B12 ของเราจะลดลงทำให้เรามีอาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย เลือดไม่ดี เบื่ออาหาร ท้องผูก ชามือเท้า หดหู่ซึมเศร้าไปจนถึงสมองเสื่อมได้เลยค่ะ ซึ่งเราสามารถหาทานวิตามิน B12 ได้ในไข่ต้ม นมจืด แล้วก็ปลาทูน่าค่ะ ตัวที่ 2 นะคะ วิตามิน B6 เมื่อเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนค่ะซีโรโทนินของเรามันจะลดต่ำลงทำให้เรามีอารมณ์หดหู่ซึมเศร้าอารมณ์แปรปรวนค่ะ วิตามิน B6 จะเข้ามามีบทบาทสำคัญค่ะในการกระตุ้นการสร้างซีโรโทนิน ยังมีบทบาทในเรื่องของการกระตุ้นภูมิคุ้มกัน แล้วก็เสริมสร้างการทำงานของหัวใจอีกด้วยค่ะ วิตามิน B6 นะคะมีมากในแซลมอนอะโวคาโด มันเทศ แล้วก็กล้วย ตัวที่ 3 นะคะ แร่ธาตุแมกนีเซียมค่ะ ใครก็ตามที่มีอาการเป็นตะคริวบ่อย กล้ามเนื้อกระตุก นอนไม่หลับอารมณ์แปรปรวน อันนี้คือเป็นสิ่งบ่งบอกเลยว่าแมกนีเซียมในเลือดของคุณต่ำค่ะ ยิ่งถ้าปล่อยไว้นะคะ จะเสี่ยงกับการเกิดโรคนอนไม่หลับเรื้อรังนะคะ วิตกกังวลแล้วก็ซึมเศร้าได้เลย นอกจากนี้ค่ะนายแพทย์มัสคอบแห่งศูนย์วิจัยโรคปวดศีรษะนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริการะบุว่าควรใช้แมกนีเซียมในการรักษาผู้ป่วยไมเกรน โดยมีการใช้แมกนีเซียม 1 กรัมในการรักษาอาการไมเกรนแบบเฉียบพลันกับคนไข้ 40 คน ผลที่ได้สุดยอดมากค่ะ เพราะ 35 คน ลดอาการปวดหัวได้ภายใน 15 นาทีเท่านั้น ที่เหลือก็คือหายภายใน 1 วันค่ะซึ่งแมกนีเซียมนะคะ หาทานได้จากถั่วธัญพืชอะโวคาโด ผักใบสีเขียวเข้มค่ะ ตัวที่ 4 คือสารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่า resveratrol ตัวนี้สกัดจากเปลือกองุ่น นักวิจัยของฮาร์วาร์ดค่ะ ได้ทำการทดลองและพบว่าสามารถยืดอายุของเซลล์ได้ โดยมันไปกระตุ้นยีน sirtuin 2 ค่ะ นอกจากนี้ยังมีประโยชน์ในการป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ป้องกันการเกาะกันของเกล็ดเลือด ป้องกันการเกิดมะเร็ง และป้องกันการเสื่อมสภาพของคอลลาเจนได้อีกด้วยค่ะเภสัชพันพัฒน์แนะนำให้พวกเราทานอาหารที่มี 4 อย่างนี้เป็นประจำจะทำให้เราไม่แก่แล้วก็ไม่ป่วยค่ะ ซึ่งถ้าใครไม่สะดวกในการหาอาหารเหล่านี้มารับประทานเป็นประจำทุกวันเภสัชพันพัฒน์แนะนำ Estella Pro M4X ค่ะ ซึ่งรวบรวมสารสกัดทั้งหมด 16 ชนิดจาก 5 ประเทศชั้นนำทั่วโลก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เข้าใจผู้หญิงที่ไม่อยากแก่ รวบรวมเฉพาะสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมด ได้คุณประโยชน์ครบถ้วน ไม่มีผลข้างเคียง ผ่านการวิจัยและทดสอบว่าดีต่อผู้หญิง 40 อัพอย่างแท้จริง ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญเงินจากงาน Invention Geneva ปี 2022 ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์อีกด้วยค่ะ ด้วย 7 คุณสมบัติ แก้อาการฮอร์โมนลดด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ข้อ 2 หลับสนิท หลับลึก หลับสบาย หายเครียด อันที่ 3 จบปัญหาน้องสาวแห้งแสบคัน อันที่ 4 คืนความชุ่มชื่นให้กับผิวพรรณลดปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำ 5 ลดอาการ PMS 6 ลดอาการประจำเดือนไม่ปกติ 7 ลดการสลายมวลกระดูกค่ะ แค่เติมสิ่งดีๆเข้าร่างกายง่ายๆแค่วันละ 2 เม็ดก็ทำให้ร่างกายเราไม่เสื่อมแล้วค่ะ ยิ่งอายุมากยิ่งต้องเลือกรับรองไม่ผิดหวัง